ครับผมหนึ่งสองสามอ่ะน้ำสวยพี่น้องไอ
สวัสดีครับผมเพชรบุรีปัจจุบันนั้นครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
สองที่กว่าๆครับ
ก็สองอยู่ที่
ค่ายมวยเพชรสุภานันท์
อยู่ที่จังหวัด
พิจิตรครับ
มีใครเป็นคู่บ้างซ้อมแล้วมั่งอยู่ที่นั่น
พี่พี่ๆเพื่อนๆในค่ายครับ
ผมในค่ายเชื่อกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบแปดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ห้าแปดครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
มวยปั้มเตะเข่าเดินบูครับ
อ่า วันนี้เรามาเจอคมเดช
ครับ
เคยต่อยกันไหม
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
มีศึกษาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
เป็นมวยฝีมือเข่าได้ไหนได้
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็เดินปั๊มปั๊มเรื่อยๆครับ
ก็ต่อยตามสไตล์เราเนาะ ล่าสุดเราต่อยไปที่
เชียงใหม่ครับ
เชียงใหม่เหรออันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ช่างครับ
เป็นไงผล
ชนะคะแนนเจริญเกียรติบุรณาไม่ใช่ครับ
อ๋อชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่
ร้อยสิบสามครับ
ก็อ๋อแต่วันนี้มาต่อยแล้วสิบห้า
ครับ
วันนี้ต่อยแล้วสิบห้าใช่ไหมเมื่อกี้สอบหนักแล้วเป็นไง
ครับ
เกินหรือขาด
เกินนิดหน่อยครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้า
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
เต็มร้อย
เต็มร้อยนะ สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เย็นนี้พอชัยนะกับค่าย
พร้อมครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
ประมาณสี่ห้ากิโล
สี่ห้าโลได้เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดเลยตอนนี้กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ครับ ห้าสิบกว่าครั้งครับ
เราคนจังหวัด
พิจิตรครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเหล่านี้หน่อย
ฝากเชียร์เป็นมนตรีปัจจุบันนะครับ จะทำเต็มที่ที่สุดครับ
โอเคขอบคุณมากน้องชายครับ เดี๋ยวลองเขาถ่ายรูปแนะนำตัวพี่หน่อย
ครับผมเดชสอนรักชาตินะครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสองสองอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
กอดีศักดิ์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
กระบี่ครับ
มีใครเป็นผู้ปั้งผู้ซ้อมมาอยู่นั่น
อ่าเพชรจุลธานกอดีศักดิ์เพชรแสนเก่งกอดีศักดิ์แล้วก็
อืมก็ อ๋อ
ก้าวกะลัด
ก็คือพวกพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเจ็ดครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ห้าสิบห้า
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เดินบู๊มวยเข่าครับ
วันนี้เรามาเจอกับเพชรมนตรี
ครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
ไม่เคยครับ
ครั้งแรกด้วย
ครับ
ได้ศึกษาเก่งมาแต่เขามาปะ
ศึกษามาก
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรจำได้ไหม
ทำได้ฝีมือเดิน
อ่า
แอวครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไงดี
เดินบู๊เดินบวกเดินจับแทงเข่าครับ
แต่ตามสไตล์เราเลยว่างั้นเถอะเนาะ
ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่กระบี่ครับ
กระบี่อันนั้นช่างต่อยแล้วปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
ปล่อยต่อยแล้วผลเป็นไง
ชนะคะแนน
ชนะมา แล้วแต่วันนี้มาช่างต่อยเนาะ
ครับ
วันนี้เราต่อยที่เวทร้อยสิบห้า
ครับ
เมื่อกี้สอบหนักเกินหรือขาด
อ่า เกินอยู่วันหนึ่งครับ
ก็คือเหมือนมาวิ่งตอนเช้า
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
เต็มร้อยนะ สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ ครับ
เย็นนี้พอชัยชนะกลับค่ายเลย
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมคุมมามากี่กิโลครับ
สามโลครับ
สามโลได้ เราต่อยมวยมารวมทั้งหมดกี่ไฟต์แล้วประมาณที่ต่อยมา
ทั้งหมดสี่ห้าครับ
อืมเราคนจังหวัด
กระบี่ครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้หน่อย
ฝากเชียร์ติดตามด้วยครับคนกระบี่
เต็มที่แน่นอนนะโอเคขอบคุณมากครับน้องชาย
ครับ ครับ
เดี๋ยวข้า